ส่งให้
เดี๋ยวผม
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งไป
ไม่ได้ไม่ให้ไป
พี่อย่าเพิ่งไป
พี่
อย่าเพิ่งไปพี่อย่าเพิ่งไป
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ได้พี่
เคลียร์พี่ต้องเคลียร์
ไม่เป็นไรผม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่
ไม่ได้
พี่มันมีเหตุจริง
ไม่เป็นไรพี่ไม่ให้ไป
เชื่อผม
ไม่ได้ไม่ได้คุณทำอะไรไว้
ถ่ายไว้
พี่ต้องเคลียร์เฮ้ยพี่ต้องเคลียร์พี่ต้องเคลียร์ก่อน
เชื่อผมดิ
เย็ดแม่มึงฟักปืนใส่พวกกูไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาอย่าหนีอย่างนี้ดิ
เดี๋ยวรอตำรวจแป๊บ
เว้ยหน้าตัวเมีย
รอ
ไม่ใช่มันเหี้ยมันหน้าตัวเมียอย่างเงี้ย
ตำรวจแป๊บนึง
ก็รอก็รอสิก็ปล่อยดิก็ไม่
พี่
นี่พวกผม
โอเค
ไม่เป็นไรพี่
เฮ้ยอย่าฟักโอ้ฟักทำไมฟักปืนทำไมฟักทำไมฟักปืนทำไมฟักปืนทำไม
เดี๋ยวพี่เคลียร์ผม
ฟักปืนทำไม
พี่ปล่อยดิ
ผมปล่อยเนี่ยเห็นปะ
ทำไม
พี่ก็ควักปืน
ทำไมเฮ้ยมึงฟักปืนทำไม
ยังเบนโทรยัง
ไม่ใช่มันมี
ไม่ได้พี่
ไม่มีเหตุหรอกเฮ้ยไม่มีเหตุหรอกไม่มีเหตุหรอก
แต่
ไม่มีเหตุหรอก
ปืนจะยิงผมตั้งแต่บิ๊กซีมา
ควักปืนจะยิงประชาชนเร็วเร็ว
กล้อง เข้าใจไหมแล้วผมถามว่าพี่บีบแต่อะไรไม่มีผมคันเดียวนั้นหน้าพี่
เฮ้ยดูปืนเนี่ยใช้ปืนจริงเปล่าดูดิ
แล้วพี่บอกว่า
จริงเป็นตำรวจแล้วทำอย่างนี้ได้ไง
แล้วผมถามพี่ใช่ไหม
มันมีเหตุ
ผมรู้ไม่เหตุแต่ผมถามพี่ว่าบีบแต่ทำไม
ขอโทษผม
แล้วพี่บอกมึงเป็นควยอะไรสัตว์มึงจอดดิ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรมึงอย่าเถียง
ถ้ามีคลิปอะผมจะบอก
นี่เมาด้วยเมาด้วยเมาด้วยมันเมาด้วย
เนี่ยเรามีหน้า
พี่อะบอกผมว่ามันเป็นควยอะไรผมบอกว่าอ้าวแล้วมึงบีบแต่อะไรกูทำไมบอกไอ้สัตว์มึงจอดแล้วพี่ชักปืนใส่หาผมมาตรงเนี้ยสองสาม
ไม่เป็นไร
ทียิงผมอะ
เดี๋ยวเราไปแจ้งความที่สน.เดี๋ยวเราไป